สำหรับในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องหมายนะครับใน game Guardian ว่าเครื่องหมายพวกนี้มันคืออะไรเนาะ ก็ จริงๆแล้วเครื่องหมายพวกนี้มันก็ง่ายๆเบสิกพื้นฐานตามที่เราเรียนคณิตศาสตร์กันมานะครับ ก็คือเท่ากับไม่เท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู ว่าเครื่องหมายพวกนี้มันคืออะไรแล้วมันใช้งานได้อย่างไรเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกเป็น member บน YouTube ได้นะครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูเครื่องหมายแรกกันนะครับ เครื่องหมาย เท่ากับนะครับว่ามันคืออะไรเนาะ เอ่อจริงๆแล้วในคลิปที่ผมสอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับในการสอนเป็นหลักเนาะเพราะว่า เอ่อมันง่ายเนาะคือคือมันมันได้ใช้บ่อยแล้วกันเนาะ คือเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยแน่นอนว่าความหมายของมันก็คือ เอ่อค้นหาอะไรก็ตามนะครับ ที่มันเท่ากับค่าที่เราระบุลงไปนะครับ อ่ะอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ สมมุติว่า มันมีค่าที่เรามองเห็นได้เนี่ย สมมติว่ามันเป็นเงินเนาะเราเห็นตัวเลขเลยบนหน้าจอว่าเออ หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับ เราก็แค่เลือกเครื่องหมายนะครับ ให้เป็นเท่ากับแล้วกรอกตัวเลขที่เราเห็นบนหน้าจอเกมลงไปเท่านั้นเอง เอ่อตัว Game Guardian นะครับเขาก็จะไป filter Data ทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน Memory ออกมานะครับ เนาะ เอ่อโดยที่ตัว Game Guardian เนี่ยที่มันฟิลเตอร์ก็คือมันจะไปฟิลเตอร์แค่ค่า ใดๆก็ตามที่มันเท่ากับ หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับตามที่เราระบุลงไปเนาะอันนี้ก็คือเครื่องหมายแรกเนาะ เอ่อมันได้ใช้บ่อยๆแน่ๆแหละเนาะแต่ทีเนี้ย เอ่อ ในเครื่องหมายต่อไปเนี่ย เออหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยมันคืออะไรนะจริงๆบางคนอาจจะไม่รู้นะคือไอ แบบเนี้ยกับเท่ากับเนี่ยคืออะไรหรือว่าเครื่องหมายเนี้ยตรงเนี้ยเป็นขีดเนี่ยมันคืออะไรเนาะ ก็ เอ่อเครื่องหมายเนี้ยมันก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ ก็คือมันจะฟิลเตอร์ ค่าใดๆก็ตามที่มันไม่เท่ากับค่าที่เราระบุลงไปนั่นก็คือ หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับมันจะไปฟิลเตอร์หาทุกค่าเลย แต่ยกเว้น หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ทีนี้มันจะถูกใช้ในกรณีไหนนะครับก็อาจจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าตัวละครเรามีค่าหนึ่งร้อยนะครับแต่ตัวละครศัตรูมีค่าสัก สี่พัน แล้วกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการค้นหาค่าเลือดของศัตรูนะครับ เราก็อาจจะ ค้นหาไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องการค่าที่มันเป็นค่าเลือดของเรานะครับเราก็อาจจะบอกว่า ค้นหาค่าใดๆก็ตามที่มันไม่เท่ากับหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะใช้ในกรณีนี้ได้นะครับอืมประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ เครื่องหมายถัดมานะครับก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ เครื่องหมายนี้เนี่ย มันก็จะไปค้นหา ค่าใดๆก็ตามนะครับที่มันน้อยกว่า หรือเท่ากับค่าที่เราระบุลงไปนะครับ ในที่นี้เนี่ยมันก็จะตามรูปนะครับมันก็จะไปค้นหาค่า ตั้งแต่ เออผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาติดลบด้วยไหมนะ อืมมันน่าจะมาแหละนะครับก็คือตั้งแต่ติดลบนะครับติดลบอันนี้ผมเลือกเป็น divert ใช่ไหมมันก็จะมาตั้งแต่ติดลบนะครับติดลบสอง เท่าไหร่เนี่ย สองพัน ล้านนะครับ สองพัน ล้าน จนถึง หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับถ้าเรากรอกแบบนี้หมายความว่ามันจะค้นหาอะไรก็ตามที่มันน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าที่เราระบุลงไปนั่นเองนะครับ ส่วน เอ่อเราจะใช้ในกรณีไหนนะครับ ก็ แต่ก็จากประสบการณ์ที่ได้ใช้มานะครับก็เเราอาจจะทราบค่านั้นอยู่แล้วเนาะสมมุติว่าเราค้นหาเคยค้นหาค่า เลือดของตัวละครมาอย่างเงี้ยสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วมันมีค่าเนี่ย ไม่เกิน สี่พัน แน่ๆนะครับแล้วก็ ระบุตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ อันต่อมานะครับอันสุดท้าย ก็คือเอ่อมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ใช้ในกรณีไหน ก็อ๋อก่อนที่จะไปใช้ในกรณีไหนอ่ามันมันมันหมายความว่าอย่างไรก่อนแล้วกันเอ่อมันก็จะตรงกันข้ามกับน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับมากกว่าหรือเท่ากับเนี่ย มันก็คือมันจะไปค้นหาค่าเอ่อใดๆก็ตามนะครับที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ที่ที่ จากค่าที่เราระบุลงไปนะครับ ในที่นี้ก็คือ หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก ก็มันก็จะค้นหาตั้งแต่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก ไปจนถึง สี่พัน ล้านนะครับ สี่พัน ล้านตามที่มันค้นหาได้นะครับตาม ชนิดของตัวแปรนะครับ อืม ก็ อย่างเช่นมันก็อาจจะค้นหามา หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก หกพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด หกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อ่าค่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน memory เนี่ยแล้วมันตรงกับสิ่งที่เราระบุลงไปเนี่ยมันก็จะฟิลเตอร์มาให้เราทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าถามว่า มันใช้ในงานในกรณีไหนนะครับ เอ่อก็อาจจะเหมือนกันกับ เอ่อน้อยกว่าหรือเท่ากับเมื่อกี้เลยนะครับก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า ค่าเลือดเนี่ยมันอยู่ระหว่างประมาณสัก สี่พัน นะครับศูนย์ถึง สี่พัน อย่างเงี้ยเราก็ ใช้ทั้งสองเครื่องหมายนี้ได้นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ย แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับเนี่ยช่วยได้นะครับ สมมติว่าเราอาจจะฟิลเตอร์ในครั้งแรกก่อนแล้วกันนะครับ เราอาจจะเลือกใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่พัน อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อค้นหาว่าโอเคไอ้ค่าที่มันเอ่อมากกว่าพวกนั้นอ่ะเราจะไม่เอาเลยนะครับ แล้วก็ค่าที่มันเป็นติดลบอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เอาเราก็จะมาใช้มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ โดยใส่ value ตรงนี้ให้เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่มันฟิลเตอร์มาเนี่ยมันก็จะเป็นค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง สี่พัน ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นในการค้นหาค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน Game Guardian เนาะ จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ใน Game Guardian หรอก ไม่ว่าจะเครื่องมืออย่าง Cheat Engine เองเนี่ยมันก็มี สิ่งพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแสดง ยู ไอ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์อะไรต่างๆมันเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเรียนคณิตศาสตร์มาเนี่ยมันก็เออเหมือนตามที่เราเคยเรียนมานั่นแหละนะครับ ง่ายๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.